เออเขาเป็นพี่มอมมิงง่ายกว่าเยอะเลย
เออเขา
เออ
รู้ไหมว่ารอยท่อ
จึงจึงนะทุกคน ไม่เสียงพี่มอมมิงเป็นยังไง
เหมือนได้อยู่
จึงจึงนะทุกคน จริงจริงนะ <laughs> ใช่ทุกคนดูนี่ดูนี่โมโม่
สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนดูนี่สิโมโม่โมโม่เราเอง แล้วโมโม่ก็มาดีนะ โมโม่น่ารักไหมวันนี้พี่มามิงแทนตัวเองว่าอะไร วันนี้เรามาดีนะ <laughs> วันนี้เรามาดีนะแล้วเราก็มากับ มูมู
โมโมสวัสดีมีเมตตา
โมโม่ไม่นี่มูมู จึงจึงคืออะไร จึงจึงจึง จึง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 ค่ะจึงจึงทุกคนนะ
ทุกคน
ต้องพูดช้าๆยันยัน มีคำว่าแบบเยอะๆแบบทุกคนเนี่ยแบบเนี่ยแบบ นี่คือมูมู
แบบว่าแบบว่าแบบว่าแบบมันแบบก็แบบเขาแบบ
ใช่มูมูมาดีนะ จึงจึง โอ้ยขำไม่ไหว ขำอะไรอะทุกคน
อย่าขำดิ
มามิงต้องขำเก่งใช่เหรอทุกคน นี่ไม่ได้บูลลี่มอมอใช่ไหมใครบูลลี่อะไร ทุกคนไม่ต้องกลัวมูมูนะใช่มูมูมาดีนี่นี่มูมูออกกล้องหน่อยนี่นี่ทุกคนมีอีกอย่างหนึ่ง
โมโมสวัสดีมีเมตตา
ตอนนี้เหมือน ลาตินจะเป็น เพื่อนที่ดีกับมูมูแล้วแบบเนี่ยทุกคนแบบ
มันเป็นสแตนของพี่คนนี้
นี่ ลูกสนไปเก็บมา ใช่ใช่แบบ ไปเก็บมาแบบ เออเก็บมาคือว่า ใช่ทุกคนรู้ไหมว่าเนี่ยหนูเลี้ยงมดด้วยนะเนี่ยดูสิ ลูกสนโลกนี้น่ารักมากเลย แบบมันแบบ น่ารักอะทุกคนทุกคนรู้ไหม วันนี้มามิ้งแบบว่าจะมาบอกกับทุกคนอย่างหนึ่งว่า สนเนี่ย สนแบบสนแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เห็นไหมทุกคนมันคือสนเพศเมียนะทุกคน เพราะว่ามันแบบ เหมือนมดไต่หน้าเลยแบบเรียนมาแบบมามิ้งเรียนมา มามิ้งเรียนมาและนี่มีดอกไม้เป็นช่อเห็นไหมน่ารักไหม ดูสิ น่ารักตามูตามีจึงจึ ง
จึงจึงจึง
นี่น้องมม มูมู แบบ แบบนุ่มมาก มามิงมามิงจำหายใจไม่ออกแล้วมั้ง มามิงกำหมัดแล้วนะ อย่าขำดิ
อย่าคำดิ คาแนง ฮะ